สวัสดีครับ คลิปนี้เรามาอธิบายเรื่องการทำภาพเอียงๆลักษณะเป็นเหมือนกับ ภาพ Perspective นะครับ ทีนี้ในการทำ Perspective เนี่ยใน CorelDRAW ก็จะมีคำสั่งก็คือเป็นคำสั่ง Add Perspective นะครับ เพราะว่าตัว ซึ่งเป็นรุ่นเก่าแล้วอย่างผมใช้เป็นเวอร์ชัน14 X4 นะครับ ก็ยังไม่สามารถทำ ภาพเอียงกับภาพที่เป็น bitmap ได้นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นภาพกรณีที่เป็นภาพแบบลักษณะเป็น เวกเตอร์เนี่ยเขาจะสามารถจะทำ Add Perspective ได้อยู่แล้วนะครับ ด้วยการเปิดคำสั่ง ตัวนี้นะครับ Effect แล้วก็ Add Perspective เห็นไหมครับ มันก็จะ มีโหนดขึ้นมาให้เราปรับภาพให้เป็น Perspective ได้นะครับ ทีนี้มันจะทำได้กับ เวกเตอร์เท่านั้นนะครับ bitmap ก็ทำไม่ได้นะครับในเวอร์ชันเก่า แต่พอมาถึงเป็นเวอร์ชันใหม่แล้วนะครับ ลักษณะอย่างนี้นะครับ ผมจะเปิดให้ดู คือเวอร์ชัน ใหม่ของ CorelDRAW เนี่ยเขาจะ ทำการคำสั่ง Add Perspective กับรูป bitmap ได้นะครับ ก็คือมีการทำเหมือนลักษณะว่า เป็นตัวแล้วก็กรุ๊ปไว้ก่อนนะครับ จากนั้นก็ เปิดคำสั่ง Add Perspective ได้เลยนะครับ ซึ่งสามารถจะ ทำกับภาพ bitmap ได้นะครับ ก็เป็นเวอร์ชันปรับปรุง เป็นเวอร์ชันใหม่นะครับ เวอร์ชันเก่ายังทำไม่ได้นะครับ ก็ทีนี้เราก็ดูวิธีทำในเวอร์ชันเก่านะครับ เรามาดูวิธีทำกันนะครับ ก็คือการที่เราทำภาพเอียงๆนี้ เราอันดับแรกก็เพิ่มเอารูป bitmap เข้ามาก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้ลักษณะเหมือนกับการจับหน้าจอที่จอคอมเลยนะครับ อย่างนี้นะครับ แล้วกด Print Screen คีย์บอร์ด เป็นการเหมือนกับจับภาพหน้าจอ แล้วก็มาวางเพจวางบน CorelDRAW นะครับ ก็จะเป็นภาพ bitmap นะครับ พอเรามาเปิดคำสั่ง Effect Add Perspective มันจะใส ไม่สามารถจะทำได้ ถึงเราจะนำตัวหนังสือไปปะไว้ข้างหน้าใช่ไหมครับ แล้วก็ทำการกรุ๊ปสองอันไว้อย่างนี้นะครับ ก็ ยังไม่สามารถใช้คำสั่ง Add Perspective ได้เพราะว่ามันเป็นภาพ bitmap นะครับ ทีนี้แต่ว่า CorelDRAW เขาก็มีคำสั่งของที่จะทำกับตัว bitmap ได้นะครับ ทีนี้เรามาดูวิธีทำกันนะครับอันดับแรกเราก็ จับรูป bitmap ไว้นะครับ จากนั้นเราก็เปิดคำสั่ง ผมจะเปิดคำสั่งเป็น คำสั่งของ bitmap นะครับ ก็คือเปิด bitmap แล้วก็เลือกเป็น 3D effect นะครับ เลือกเป็น as เลือกเป็น Perspective นะครับ แต่ตัวเนี้ยมันจะมีข้อจำกัดที่ว่ามันไม่สามารถตั้งเป็นเบอร์ได้นะครับเราต้องลากมือ นะครับลากปุ่มเข้ามาปุ๊บมันจะหดเข้ามาลักษณะนี้เห็นไหมครับ เห็นภาพสีแดงๆตรงนั้นตรงกลางนะครับ ลักษณะนี้ ดึงเปอร์เข้ามา ในจุดทางซ้ายมือนะครับ แล้วกด preview ดูก่อนก็ได้นะครับ เห็นไหมครับภาพก็จะเป็น Perspective แล้วเราก็กดโอเคทีนี้ มันยังดูไม่สมจริงเพราะว่ามันยืดเกินไปคือภาพของจอผมนี่จะเป็นจอแบบลักษณะว่างแล้วก็บีบเข้ามาลักษณะนี้ครับเห็นไหมครับแค่นี้ก็จะเป็น ภาพ bitmap ที่เป็น Perspective ได้แล้วนะครับเดี๋ยวก๊อปขึ้นมาอีกอัน ปรากฏว่าไอ้ตัวที่ขอบเนี่ยมันจะเป็นภาพ bitmap ใช่ไหมครับมันก็จะเป็นคงเป็นสี่เหลี่ยมอยู่มันก็มี ในส่วนของขาวๆอยู่นะครับแล้วก็มาเปิด ใช้เครื่องมือ Shape Tool นะครับดึง node เข้ามานะครับดึง node ตัวนี้เข้ามา เห็นไหมครับแค่นี้เองก็จะทำให้พื้นหลังใส นะครับเดี๋ยวต้องจับดีๆนะครับต้องจับให้โดนทีละ node นะครับ แล้วก็ จับ node นี้เข้ามานะครับ มองนี้จะไม่ค่อยรู้เดี๋ยวผมจะ เอาปืนสีดำไว้ข้างหลังมันนะครับจะได้มองเห็นนะครับเพื่อนสมาชิกจะได้มองเห็น ใช่ไหมครับมันเป็นลักษณะนี้เราก็ดึง node ของตัวภาพ bitmap เนี่ยเข้ามานะครับ เท่านี้เองนะครับเราก็จะได้ ภาพ bitmap ที่เป็น Perspective แบบ ใช้ได้นะครับ ทีนี้เราก็ มาเสริมเติมแต่งเข้าไปอย่างเช่นว่าตัวเนี้ยลักษณะว่าจะให้มันซ้อนกันใช่ไหมครับจะให้รู้ว่ามันซ้อนกัน2อันนะครับก็มีการเพิ่ม shadow เข้าไปนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะ ทำเรียนนิดนึงเพราะมันยังปิดไม่หมดนะครับ ปิดขอบขาวให้หมดไปนะครับ ดังเป็นลักษณะนี้ฮะเราก็ทำเป็น drop shadow นะครับ drop shadow แล้วก็เลือกแบบของ drop shadow เป็นสี เป็นดำนี้ฮะมันก็จะดูเหมือนกับมันซ้อนกันเพราะว่ามีเงาของด้านหน้ากับด้านหลังซึ่งซ้อนกันใช่ไหมครับ เราเปลี่ยนเป็น normal ก่อนนะครับ เป็นเงาเป็น normal นะครับหลังจากนั้นเราก็แยกเงาออกมาเลยก็ได้นะครับก็คือเราจะทำเป็นสองอย่างก็คือว่าให้มันเงาเป็นแบบ ตัว ที่ซึ่งมันวางไว้บนข้างล่างของตัวนี้ก็จะเป็นเงา ที่ทอดภาพไปตัวนี้ใช่ไหมครับแล้วเราก็ทำเงาอีกตัวหนึ่งนะครับเราก็ แยกเข้าออกมาก่อนก็ได้นะครับเบรกเงาออกมาทีนี้เงาจะอิสระจากตัวแม่เห็นไหมครับถ้าดึงมาอย่างเงี้ยก็จะดูเหมือนมันไกลกว่ากันหน่อยหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วเราก็อันนี้ทำใหม่เราก็ add perspective อีกครั้งหนึ่ง ทำใหม่นะครับเป็นแบบเงากระจายรอบตัวนะครับ เงากระจายรอบตัว แล้วก็เลือกเป็นสีขาวนะครับเลือกเป็นสีขาวแล้วก็เปลี่ยนขนนกนี้ให้ใกล้ๆนะครับสักประมาณ10ลักษณะนี้นะเห็นไหมครับมันก็จะเป็นเหมือนกับมันพองๆขึ้นมาแล้วก็เปลี่ยนความใสให้มันขึ้นมานิดนึงเพื่อจะให้มัน ไม่ดูฟุ้งมากนะครับเห็นไหมครับแค่นี้ก็ได้แล้วเราก็แค่ แยกเงาออกมาได้นะครับ แล้วก็เบรกเงาเบรกเงาแล้วก็เอาเงาตัวนี้ไปไว้หลังไอ้ตัวนี้อีกทีหนึ่งใช่ไหมครับ order in front of เดี๋ยวเอาใหม่ order แล้วก็ behind ฉากหลังนะครับ คืออยู่ข้างหลังฉากหลังเดี๋ยวเอาใหม่ order ไปไว้ order ฉากหลังไปไว้ที่ back นะครับเห็นไหมครับมันก็จะมี เงาตัวนี้ไอ้เงาตัวเนี้ย เงาคือเงานี่ก็ยังมีปัญหาอีกนะครับ ว่าถ้าคนที่ใช้เวอร์ชันเก่ากว่าเวอร์ชัน14 ไม่สามารถเปลี่ยน แยกเงาออกมาแล้วเปลี่ยนสีเงาได้นะครับ เปลี่ยนสีเงาได้นี่จะเป็นเวอร์ชัน14 ขึ้นไปถึงจะเปลี่ยนสีเงาได้นะครับ เปลี่ยนสีเงาให้เป็นสีอย่างอื่นได้ด้วย เป็นสีแดงก็ได้นะครับใช่ไหมครับ มันก็จะดูแบบว่า มีมิติของวัตถุขึ้นมา แล้วก็วาดเป็นรูปเข้าไป แค่นี้เองนะครับ เรียบร้อย นะครับ วิธี ทำภาพเอียงในภาพ bitmap นะครับ เอามาประกอบได้ อย่างเช่นเราจะโฆษณาเว็บไซต์หรือว่า โฆษณาเป็นเกมนะครับเป็นฉากเกมแล้วเอามาเรียงเรียงกัน แล้วก็ มาพูด มาเป็นทำเป็นใบปลิวหรือเป็นวิดีโอนะครับ ก็ได้นะครับ ลองทำกันดูนะครับ แล้วก็ ติดปัญหาตรงไหนก็สามารถสอบถามได้ครับ เดี๋ยวขอทวนช้าๆอีกทีหนึงนะครับ วิธีทำนะครับ อันดับแรกคือเราต้องนำภาพ bitmap เข้ามาก่อน ภาพ bitmap จากที่ไหนก็ได้ อย่างเช่นเป็นตัววิดีโอนี่ คือโปรแกรมอัดวิดีโอ OBS นะครับ ผมก็จับหน้าจอปุ๊บ แล้วก็มาวางไว้ที่ CorelDRAW จับหน้าจอเรากด Print Screen ที่คีย์บอร์ดนะครับ เป็นการ Copy ภาพหน้าจอมาไว้ที่ clipboard นะครับ แล้วก็วางนะครับ Ctrl V วาง เห็นไหมครับ แล้วก็ได้รูปมาแล้ว มันก็เป็นภาพ bitmap นะ อันนี้ จะสังเกตว่า ตัวนี้คำสั่งของ Effect Add Perspective ไม่ขึ้นนะครับ ก็เพราะว่า มันเป็นเวอร์ชันเก่านะครับ มันไม่ขึ้น มันยังไม่ support นะครับ เวอร์ชันใหม่ support แล้วนะครับ ตัวนี้มันจะเข้มว่าใช้ได้กับภาพ bitmap ทีนี้เราก็มาดูวิธีทำนะครับ กด bitmap นะครับที่เมนูบาร์จากนั้นเลือกคำสั่ง 3D Effect นะครับ แล้วก็เลือกเป็น Perspective นะครับ จากนั้นเราจับที่ตัวนี่เข้ามานะครับ จะเห็นว่าเส้นสีน้ำเงินเป็นขอบภาพเก่า เส้นสีแดงเป็นขอบภาพใหม่ แล้วก็กดโอเคนะครับ เท่านี้เราก็จะได้เป็น ภาพเอียงแล้ว ทีนี้เราก็ บีบเข้ามานิดนึงเพื่อให้มันดูมิติมันเหมือนกับว่า มันซ้อนทับกันอยู่จริง ๆ นะครับ คือไอ้ตรงแนวเนี้ยเราปรับได้อิสระอยู่แล้ว แล้วก็ใช้เครื่องมือ Shape Tool นะครับ ดึง node ส่วนเกินของภาพออกไปเพื่อให้ฉากหลังใสนะครับ เรียบร้อยนะครับ เท่านี้เราก็ได้ภาพ bitmap ที่มีลักษณะการวางแบบ Perspective ให้เราเรียบร้อยแล้ว นะครับลองทำกันดูครับ ติดปัญหาตรงไหนก็สามารถจะพิมพ์สอบถามมาได้นะครับ ที่เว็บไซต์ THAILAND CorelDRAW USER นะครับ ก็เป็นเว็บ อย่างตัวที่เป็น วิดีโอเนี่ยผมก็จะทำไว้อยู่ใน Thailand CorelDRAW User เป็นของ YouTube นะครับ ก็สามารถจะเข้าไปกดติดตามได้ แล้วก็ตัวที่ผมมีทำเป็นช่อง 2 นะครับ ก็อันนี้เป็น second channel นะครับ เป็นช่อง 2 ของผมที่ทำเป็น ช่องลุงสอนคอมนะ จะทำเกี่ยวกับ การตัดต่อวิดีโอนะครับ แล้วก็ยังมีการใช้งานของ CorelDRAW ด้วยนะครับ เรามากดที่ playlist นะครับนะ กด playlist แล้วก็จะมีของ CorelDRAW ด้วยนะครับ การสร้างเส้นนะเป็น CorelDRAW ที่ทำไว้นะครับ แล้วก็ดูเป็นไอตัวที่ มีแนวของการตัดต่อวิดีโอด้วยโปรแกรมฟรีนะครับ VSTD นะครับ ใครจะเข้าไป ติดตามก็ไปกดตามทางนี้ได้นะครับ ในตรงนี้ก็มีโปรแกรม CorelDRAW ด้วยนะครับ ก็ ลอง ช่วยกดติดตามด้วยนะครับ ช่อง 2 ช่องที่ 2 นะครับ นี่ช่องที่ 2 ก็กลับไปที่ Main Channel นะครับ คือเป็น Thailand CorelDRAW User นะครับ สองช่องนี้ก็เป็นให้ปิด คนเดียวกันในการทำนะครับ เสียงเดียวกัน <laughs> ขอบคุณครับ ช่วยฝากกด Subscribe ช่องที่ 2 ให้ด้วยนะครับ ช่องลุงสอนคอมนะครับ ก็เป็นข้างบนจะเขียนว่า เป็น YouTube slash user แล้วก็ ลงทูนะครับ กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ